You move it, you copy me. Going, going, going. When she moves, she's like a belly dancer. She's shaking her ass to
Shortstories ตอนช่วงเวลาของสองเรา
Ayanokoji กำลังติวหนังสือให้กับเคณที่แห่งใดแห่งหนึ่ง เมื่อเคได้ยินมาว่า Ayanokoji เขาสามารถทำคะแนนทะลุ 400 คะแนนทำให้เครู้สึกประหลาดใจ เขาจะเก่งจริงหรือเปล่านะ ถ้าเก่งจริงก็น่าจะพอๆระดับยู KiMuRaz ละมั้ง ในขณะที่เคกำลังพูดถึง Ayanokoji อยู่ในใจนั้น Ayanokoji ก็พูดออกมาว่า ตั้งแต่ฉันเข้าโรงเรียนนี้มาก็ไม่มีปัญหาอะไรที่ฉันแก้ไม่ได้ จากคำพูดที่ได้ยินมันทำให้เคคิดหนักยิ่งกว่าเดิม ถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆ คะแนนสอบเต็มคงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาฉันคงตามเขาไม่ทันแน่ๆ นี่เค เค โฟกัสหน่อยสิ ข้อนี้ทำแบบนี้นะ นั่นข้อนั้นเธอทำผิด มันต้องทำแบบนี้เข้าใจไหม เธอเลยตั้งใจฟังสิ่งที่ Ayanokoji สอน ก่อนหน้านั้นถ้าติวหนังสือกับ Horikita หรือคนอื่น เธอให้ Ayanokoji ติวหนังสือคงจะดีกว่า เธอจึงขอร้องให้ Ayanokoji ติวหนังสือให้ และเขาต้องมานั่งข้างๆเธอด้วย Ayanokoji ก็ไม่ได้มีอาการปฏิเสธแต่อย่างใด มันทำให้เคมีความสุขยิ้มแก้มปริ แต่เหตุผลที่แท้จริงก็คือ เธอไม่สนใจเรื่องการเรียน แต่อยากให้ Ayanokoji มานั่งข้างๆเท่านั้นเอง และเอาแต่คิดเรื่องของเธอกับเขา ถ้าพวกเธออยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะ